ผืนแผ่นดินถิ่นนี้มีรอยบาท มหาราชภูมิพลมาเป็นศรี หลวงปู่ฝั้นสอนธรรมนำชีวี พระเจดีย์สัญลักษณ์ประจักษ์ใจ รวมพลังหักร้าง
แดนแคว้นแห่งความฝัน
ถางพงก่อ กว่าจะเป็นพวจ
คล้ายดังสวรรค์ที่เทวัน
อันยิ่งใหญ่
สรรสร้าง
สามัคคีประกาศเกียรติให้เกริกไกร
น้ำอูนใสเลาะ
ชมภูฟ้าคู่พไทยตลอดกาล
ผ่าน ทาง
จากจุดเริ่มต้นต้องอาศัยโรงฝึกงานของอำเภอพรรณานิคม
เมฆไม้ริมฝั่งสวยสะพรั่ง จับตา
เป็นสถานที่เรียนชั่วคราว บัดนี้
อุดมสมบูรณ์หาที่มีไม่เหมือน
โรงเรียนเล็กๆแห่งนั้น ได้เติบใหญ่ อยู่ในอ้อมกอดของถิ่นธรรม
แม้ใครได้ยืนมิอาจลืมเลือน
ชาวเผ่าภูไทย เจริญก้าวหน้าสง่างาม
แดนฟ้า
อยู่ในอำเภอเล็กๆที่แสนสุขสงบ
ของชนทั่วไปล้วนใจเมตตา
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รั้วชมภูฟ้าที่ชื่อว่า
พุทธศาสนา
พรรณาวุฒาจารย์
นำพา
โรงเรียนพรรณาวุฒาจารย์
สุขสันต์
ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเจ็ดเมษายน
ดินแดนแห่งความศักดิ์สิทธิ์
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ บนเนื้อที่สี่สิบเจ็ด
เป็นสวงสถิต
ไร่ ยี่สิบตารางวา
ของหลวง
ตั้งอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ หมู่ สอง ตำบลพรรณา
ที่ชาวพันนาต่างพายึดมั่น
อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ตราประจำโรงเรียนคือ
ดุจดังมิ่งขวัญสร้างสารสัมพันธ์ร่วมกันต่อมา
พิพิธภัณฑ์พระอาจารย์ฝั้นอาจาโร ล้อมรอบด้วยลายกนก สีประจำโรงเรียนคือ
ร่วมรักร่วมพักร่วมสามัคค
ชมพู ฟ้า สีชมีพู หมายถึงความบริสุทธิ์
เมื่อปัตตภ
คีวามสดใส
เปรียบที่นี้ไม่มีเสีย
สีฟ้าหมายถึง ความใฝ่ฝันอันสูงสุด
อิ่มด้วยรอยยิ้ม
ปรัชญาของโรงเรียนประพฤติดี มีความรู้
ไพ
สู้ปัญหาอัตลักษณ์
เราะวาจา
มีความรู้คู่คุณธรรม
รณา
โรงเรียนพรรณาวุฒาจารย์เป็นสถาบันการศึกษา
หากได้มาชีวาสุข
ที่มุ่งเน้นการจัดการศึกษา ให้ได้มาตรฐานเทียบเคียงมาตรฐานสากล บนพื้นฐานของการมีส่วนร่วม มีคุณธรรมนำความรู้ และพัฒนาสู่ความเป็นเลิศในทุกด้าน บนพื้นฐานความแตกต่างระหว่างบุคคล ปัจจุบันมีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น หกสิบสี่ คน ครูชาวต่างชาติจำนวน สี่ คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน สี่ คน นักเรียนจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ข้อมูลณวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ดินแดนแคว้นแห่งความฝัน
จัดการเรียนการสอน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก
ไกลดังสวรรค์ที่เทวัน
โดยใช้หลักสูตร ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นมีสองแผนการเรียนคือ
สรรสร้าง
หนึ่ง แผนการเรียนปกติ
น้ำอุ่นใสเลาะ
สอง แผนการเรียนพิเศษ เอ็ม อี พี หลักสูตรระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายมีสองแผนการเรียนคือ หนึ่ง แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สอง แผนการเรียนศิลป์ภาษาสังคม ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการ ดอกเตอร์สมใจอุดมศรี รองผู้อำนวยการและรักษาการรองผู้อำนวยการห้าฝ่าย ประกอบด้วย นายกิติพงษ์เวชบูชา รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นายเกียรติกมลนาจารย์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ สิบเอกสกลศรีมุกดา รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณและแผน นายทศพลพยัคฆพงศ์ รักษาการรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป และนายอุกฤษมโนชัย รักษาการรองผู้อำนวยการกลุ่มกิจการนักเรียน การจัดการเรียนการสอนและการให้บริการด้านอื่นๆ โรงเรียนพรรณาวุฒาจารย์ดำเนินการภายใต้นโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การรับฟังความคิดเห็นของนักเรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน พันธมิตร ภาคีเครือข่าย และบริบทของโรงเรียน นำไปสู่การพัฒนาหลักสูตรโรงเรียนพรรณาวุฒาจารย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีเป้าหมายหลักให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรมตามวิถีพอเพียง
วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนพนาวุฒาจารย์ มีการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ มุ่งสู่มาตรฐานสากล พัฒนาความสามารถทางด้านภาษา ส่งเสริมความรู้คู่คุณธรรมตามวิถีพอเพียง โรงเรียนจึงกำหนดนวัตกรรม พี ดับเบิลยู เจ อาร์ อี Model เป็นแนวปฏิบัติร่วมกันในองค์กร ซึ่งใช้การขับเคลื่อน สาม ระบบ คือระบบบริหารจัดการคุณภาพ ระบบการเรียนรู้ และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสู่การเป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน และเป็นโรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมือง คณะครูผู้บริหารและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ภายใต้การบริหารงานของดิฉัน จึงได้กำหนดแนวทางการบริหารจัดการดังนี้ ทางด้านวิชาการ โรงเรียนได้จัดโครงการแผนการเรียนที่ส่งเสริมความสามารถและความถนัดของนักเรียนแต่ละบุคคล ได้แก่กิจกรรมห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กิจกรรมห้องเรียนพิเศษ ทางภาษาและศิลปะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กิจกรรมห้องเรียนพิเศษทางภาษาและพลานามัย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และกิจกรรมห้องเรียนพิเศษทางภาษา เอ็ม อี พี ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ส่วนด้านกายภาพ โรงเรียนได้จัดทำโครงการห้องเรียนคุณภาพ โรงเรียนดีสี่มุมเมืองได้แก่ กิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อม กิจกรรมปรับปรุงห้องเรียนและแหล่งเรียนรู้ และกิจกรรมปรับปรุงอาคารสถานที่ เพื่อพัฒนาให้โรงเรียนพรรณาวุฒาจารย์ เป็นโรงเรียนคุณภาพ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ พร้อมให้ความเชื่อมั่นและบริการแก่ชุมชน
ทั้งนี้จากการทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจของบุคลากรในโรงเรียน ทำให้โรงเรียนมีการพัฒนาในหลาย ๆ ด้าน และมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นตามลำดับ ด้วยความรักความผูกพันของชาวชมพูฟ้า โรงเรียนพรรณาวุฒาจารย์ จึงเป็นสถาบันที่ทรงคุณค่า สง่างาม อยู่คู่ชาวพันนาอย่างสมเกียรติและภาคภูมิ